สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมาทำ YouTube บ้านป้าเขียวนะคะป้าแมวกับป้าเขียวไม่ได้ไปไหนนะคะ เอฟ ซี ซึ่งจัดส่งบอนสีให้ เอฟ ซี ทุกวันนะคะ ไม่ได้ไลฟ์มาประมาณ สามสี่ วันเนาะค่ะป้าแมวก็พาไปทำบุญบ้าง แล้วก็ขอบคุณน้ำใจพี่ๆนะคะ ที่อ่าเอาตังค์มาให้ป้าแมวนะคะ เอาต้นไม้มาซื้อต้นไม้บอนสีนะคะ ส่งไปถวายวัดนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโมทนาบุญไปพร้อมกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะพามาดูบอนสีของป้าเขียวสวยๆนะคะ ตรงหน้าป้าแมวเนี่ยชื่อบอนสีอีเหนาบุษบานะคะ เอฟ ซี อีเหนาบุษบานะคะ ถามว่าอีเหนาบุษบาสังเกตยังไงป้าแมว อีเหนาบุษบาเขาจะมีจุดสีชมพูนะคะ บางบางอันนี้เขายังกัดน้อยนะคะมาบางใบเขาจะเป็นสีชมพูทั้งใบเลยนะคะ อีเหนาบุษบานะเขาจะเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนะคะก้านใบเขาก็จะเป็นกระดูกเหมือนก้างปลาห่างๆนะคะ แต่เขาจะมีสีชมพูแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ขึ้นจะขึ้นสีชมพูไปเรื่อยๆนะคะนะคะ อีเหนา วันนี้ป้าเขียวจัดส่งมีค่าส่งนะคะ โอนก็ห้าสิบบาท ปลายทางก็ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ เท่ากันนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนนะจ๊ะนี่นะคะ เบอร์ป้าเขียวเนาะโทร add ไลน์ได้นะคะ ค่ะวันนี้ป้าเขียวขายลูกไม้มีลูกไม้สวยๆหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เอฟ ซี แบบนี้ก็เป็นลูกไม้เป็นลูกไม้ลายไทยนะคะ โตขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะกัดสีเหมือนแบบแบบต้นนี้นะคะ ซึ่งรวมๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ลายไทยเนาะนี่นะคะ สวยๆยังไม่กัดสีนะจ๊ะนี่นะคะ ออกเป็นชมพูมาแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ฟอร์มกอแบบนี้นะคะ เอฟ ซี แบบนี้นะจ๊ะอันนี้ก็เป็นเงาะนะคะ นี่จะเป็นเงาะที่ป้าแมวจำได้นะเป็นเงาะค่ะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็จะมีปูขาวรวมไปด้วยนะคะ นี่นะนี่นะคะ ปูขาวนะคะ ค่ะป้าเขียวหาขายให้สี่กระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้บอนกาบนะคะ รวมกันได้เลยนะคะ เอฟ ซี สี่กระถางหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ซึ่งตกกระถางละยี่สิบห้าบาทเนาะสี่กระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ หยิบรวมๆไปนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้นะ รวมๆแบบนี้ได้นะคะสี่กระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นี่ด้วยนะคะ นี่เป็นลายสวยมากนะคะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ของยอดมงกุฎนะคะ นี่นะ เป็นลูกไม้ของยอดมงกุฎจ้ะสวยๆเลยนะคะ เป็นลูกไม้ยอดมงกุฎจ้ะเขาโตขึ้นไปแล้วเขาจะใบใหญ่สวยเหมือนทางบ้านป้าแมวนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ บางต้นก็จะด่างนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ เป็นลูกไม้นะ ซึ่งกระถางละยี่สิบห้าบาทสี่กระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ หยิบรวมๆกันไปได้นะคะ เอฟ ซี โตไปเขาจะสวยมากนะคะ ลูกไม้นะ ค่ะ แล้วมีไม้ราคาห้าสิบบาทนะคะ ราคาห้าสิบบาทต้นนี้เป็นพระนครนะคะ พระนคร ซึ่งว่ามีอยู่สองใบนะคะ เอฟ ซี สองใบนะคะห้าสิบบาทนะ มีหนุมานจองถนน ฟอร์มกอแบบนี้เอาไปห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต้นนี้เขาชื่อว่าปู่เมฆนะคะห้าสิบบาท นี่ใช่ปู่เมฆหรือเปล่าถ้าว่าแมวพูดผิดก็ขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ของธาตุบางแก้วนะจ๊ะ เป็นฟอร์มกอค่ะห้าสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้นะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็น เป็นลูกไม้ของผีเสื้อสมุทรนะคะ เอฟ ซี โตมาเขาจะสวยเหมือนผีเสื้อสมุทรเลยเนาะเป็นฟอร์มกอนะจ๊ะห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้สีเบญจรงค์นะคะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะมีอยู่ต้นเดียวนะคะไซส์แม่พันธุ์นะคะ แล้วต่อมาด้านนี้เลยเป็นบอนเก่าสวยมากนะคะเป็นหงสุวรรณหงสุวรรณฟอร์มกอนะคะ ในกระถางนี้ มีสองต้นนะคะฟอร์มกอแบบนี้ป้าเขียวขายให้เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ แล้วก็มี นางไหม หงสุวรรณหนุมานจองถนนนะคะในกระถางเดียวกันเจ็ดสิบบาทนะคะมีอยู่กระถางเดียวจ้ะ เพชรพันล้านนะคะป้าเขียวขายให้ห้าสิบบาทนะจ๊ะ นี่นะคะเพชรพันล้านอันนี้ก็ห้าสิบบาทเดี๋ยวเขาโตมาเขาจะกัดสีสวยนะคะเพชรพันล้านจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นลูกไม้ ใบโพนะคะใบโพดูสิคะกระดูกสีสวยชัดเจนมากนะคะมีกระถางเดียวจ้ะเอาไปห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะเป็นชายชน ชายชนในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะในกระถางนี้มีสองต้นแดงแบบนี้เลยนะวันนี้ป้าเขียวพิเศษให้นะคะให้ เอฟ ซี เลยค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็มีนางไหมค่ะ นางไหมฟอร์มกอแบบนี้นะคะนางไหมสวยๆแบบนี้เลยนะ นางไหมเอาห้าสิบบาทพอ เอฟ ซี บอกราคาป้าเขียวด้วยนะคะนี่นะคะนางไหมเอาห้าสิบบาทนะจ๊ะต้นนี้เนาะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นพระเทพลักษณ์วะเนี่ยป้าเขียว
ถ้ากลุ่มพอกันมันจะมีหู
พระลักษณ์เนาะ
อืม
พระลักษณ์เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะคะขอเจ็ดสิบบาทจ้ะ เจ็ดสิบบาทนะคะพระลักษณ์ฟอร์มกอจ้ะ หนุมานอมพับพา ต้นนี้เจ็ดสิบบาทจ้า ชายชนเจ็ดสิบบาทมีอีกต้นหนึ่งนะคะนี่นะคะแดงแบบนี้แดงใบเดียวนะคะแต่ในกระถางมีสองต้นจ้ะ นี่นะคะเอาไปรุ่นตอนโตกันอีกนะคะเผื่อเขาจะแดงมาเนาะก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็มีชายชนอีกต้นหนึ่งค่ะต้นนี้แดงมาสวยเลยนี่นะคะแดงแบบนี้นะคะ ในกระถางมีสองต้นค่ะป้าเขียวขอหนึ่งร้อยบาทนะคะต้นนี้ เอฟ ซี บอกป้าเขียวด้วยนะคะชายชนมีอยู่กันหนึ่งกระถางหนึ่งร้อยบาทป้าเขียวบอกป้าเขียวด้วยนะคะแล้วมี มีเจ็ดสิบบาทสองกระถางจ้ะ ค่ะมาด้านนี้เป็นลูกไม้ของตรงนี้เป็นลูกไม้ของศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองนี่นะคะ กับเกาะเกร็ดนะคะเป็นลูกไม้นะ ด่างนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่นะคะเป็นลูกไม้เกาะเกร็ดนะคะนี่ ด่างแบบนี้จ้ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะนี่นะคะนี่เป็นลูกไม้นะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผงเขียวแต่เขาด่างนะคะ เอฟ ซี ด่างมาแบบนี้ค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แล้วต่อมาก็เป็นเกาะเกร็ดค่ะ เกาะเกร็ดนี่นะคะด่างแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เกาะเกร็ดนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาต้นนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้นะคะ เพชรสุวรรณโชคนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะมีสองกระถางนะคะด่างแบบนี้นะ ค่ะศิลาหุ้มทองมีอยู่สามกระถางนะคะหนึ่งนะคะ ด่างนะคะด่างสวยๆเลย แล้วก็ มงกุฎจักรพรรดินะคะหนึ่งร้อยบาท พรหมพิมานด่างสวยๆแบบนี้นะคะป้ายสวยๆขออภัยค่ะป้ายสวยๆแบบนี้ค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี บอนกาบนี่นะคะสีเขาจะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะสีออกมาแบบนี้เลยนะคะนี่ก็เป็นสีทรงใบลายไทยนะคะกระถางละห้าสิบบาททุกกระถางนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะทุกกระถางเลยค่ะ บอนกาบนะคะอันนี้ยิ่งสวยนะคะนี่นะสีเขาจะออกมาแบบนี้นะคะห้าสิบบาทจ้ะอ่ะอ้าวป้าแมวลืม อ่ะ เอฟ ซี ตรงนี้มีมัคควานมัคควานนะคะกับนพเก้านี่เนาะนพเก้านะคะแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ นี่ เอาไปรวมอยู่ที่สี่กระถางร้อยได้นะคะ นะคะคืออันนี้เขามีสองใบกับหนึ่งหลอดนะจ๊ะนี่นะสองใบหนึ่งหลอดเนาะป้าเขียวให้ไปรวมกันเลยนะคะ ซึ่งกระถางละยี่สิบห้าบาทนะคะมีแค่นี้นะคะเอาไปรวม เอฟ ซี บอกป้าเขียวก็ได้นะคะว่าเอาไปรวมให้ได้เลยนะสี่กระถางหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะเป็นนางกิรินีเทวีนี่นะคะกิรินีเทวีกัดสีสวยๆแบบนี้นะคะป้าเขียวขายให้ห้าสิบบาท เอฟ ซี เอาไปปลูกบนฟอร์มกอเลยนะคะจะสวยมากนะคะเขากัดสีมาแบบนี้แล้วนะนางกิรินีเทวีจ้ะ ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นสีบุรีรัมย์นะคะสีบุรีรัมย์ ราคาห้าสิบบาทจ้านี่นะคะสีบุรีรัมย์ห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็นกวนอูนะคะกวนอูเนาะห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะอันนี้เป็นบอนเก่านะคะเป็นปู่ขาวนะคะปู่ขาวห้าสิบบาทนะจ๊ะมีสามกระถางค่ะ เอฟ ซี อันนี้เป็นลูกไม้ใบเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่นะ สวยมากนะคะจะใบเขาจะสวยมากเลยห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นคุณหญิงนะคะคุณหญิงแผงเขียวจ้ะเอาไปห้าสิบบาท มีฮกหลงขาวนะคะฮกหลงขาวมีอยู่สองต้นจ้ะกัดสีมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะมีสองกระถางนะคะฮกหลงขาวจ้ะ มีสองกระถางนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่นะป้าเขียวเขียนราคาไปแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะนะคะกัดสีมาสวยๆเลยนะคะฮกหลงขาวจ้ะ ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้อ๋อ ด้านนี้เป็นไก่อมรินนะคะไก่อมรินเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อเลยนะคะมีไก่อมริน มีอีเหนาบุษบานะคะ แล้วก็ ต้นนี้ป้าเขียวลืมชื่อต้นนี้ไทยเดนมาร์กค่ะราคาห้าสิบบาทนะคะตรงนี้ราคาห้าสิบบาทจ้ะมีไก่อมรินทร์ไทยเดนมาร์กอีเหนานะคะอีเหนาในกระถางเนี่ยมีสามต้นนะคะ เอฟ ซี มีสามต้นนะแต่ไทยเดนมาร์กมีสองต้นนะจ๊ะไก่อมรินทร์ก็มีนี่นะคะมีลูกเกิดมาแบบนี้นะคะราคาห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะแล้วมาต้นนี้นะคะนี่ใบเขาจะสวยมากนะคะนี่เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้เขาจะลายสวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะมีสองต้นนะคะมีสองต้นนะอยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะป้าเขียวขายให้หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ต้นนี้เป็นดาบขุนแผนค่ะ ดาบขุนแผนนะคะ ในกระถางนี่เป็นฟอร์มกอลักษณะนี้นะคะนี่นะมีสองต้นใหญ่นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นโชคล่ำซำแผงเขียวนะคะ เอฟ ซี โชคล่ำซำแผงเขียวนะคะนี่นะโชคล่ำซำแผงเขียวนะคะ อันนี้อะไรจำชื่อไม่ได้นะคะมันมีสองสองถึงสามต้นนะคะในในกอนี้นะก็ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วต่อมา ลูกไม้ด่างแบบนี้เลยนะนี่เป็นพุ่มแบบนี้เลยเป็นพุ่มพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะเป็นลูกไม้ไก่นะคะซึ่งใบใหญ่ๆเขาจะกัดเป็นสีชมพูทั้งใบนะคะแต่นี่เขามีออกมาด่างแบบนี้นะคะ เอฟ ซี อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะป้าเขียวขายให้เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย นี่นะหนึ่งร้อยบาทนะคะป้าแมวขายให้เลยนะหนึ่งร้อยบาทต้นนี้เป็นทับทิมชมพูนะคะ
มีหลายต้นหน่อยอันนี้ร้อยห้า
นี่นี่เป็นฟอร์มกอนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอนะจ๊ะนี่นะเป็นบอนเก่าเราเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ต่อมาเป็นอิหนาวบุษบานะคะเป็นฟอร์มกอนะคะนี่ เอฟ ซี ดูได้เลยนะนี่นะคะเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะเป็นฟอร์มกอนะคะป้าเขียวขายให้ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะนี่นะคะ แล้วต่อมาไทยเดนมาร์กนะคะไทยเดนมาร์กเป็นฟอร์มกอจ้ะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันจ้ะไม้ป่าก้านดำก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะร้อยห้าสิบบาทเนาะ อ่าต่อมาด้านนี้ค่ะป้าเขียวชื่ออะไร
โชคล้ำซำ
โชคล่ำซำหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาต้นนี้เป็นลูกไม้นี่ เอฟ ซี ดูสิคะเขากัดสีมาสวยมากนะคะ นี่นะคะเป็นฟอร์มกอจ้ะมีอะไรโอ้ตัวนี้สวยแถมมาอีกต้นหนึ่ง นี่นะคะ
เห็นสองสามสายพันธุ์นะกระถางนั้นนะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ต้นนี้นะคะสวยๆมากนะคะ เอฟ ซี นี่เลยนะคะนี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สามต้นค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะโอ้โหถูกมากนะคะเป็นไซส์แม่พันธุ์หมดแล้วนะคะ เอฟ ซี ไซส์แม่พันธุ์หมดแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นโชคล่ำซำอ่ะสิอันนั้นนะป้าเขียว
อืมล้ำซ้ำล้ำซ้ำ
โชคล่ำซำนะคะ มีสองกระถางนะคะอันนี้ด่างมาแล้วเนาะนี่นะคะโชคล่ำซำนะคะมีสองกระถางนะคะหนึ่งร้อยบาทอยู่ในกระถางห้านิ้วนะจ๊ะเอาแช่น้ำ
สวยนะ
อันนี้เป็นนพเก้านะคะนพเก้าโตขึ้นมาเขาจะกัดสีออกเป็นแดงๆนะคะเป็นหน้าแดงอะนะ อยู่ในกระถางเนี่ยมีสี่ต้นนะคะนพเก้านะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะอันนี้เป็นลูกไม้ของมณีจันทร์นะคะลูกไม้มณีจันทร์เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาต้นนี้สวยมากค่ะนี่ เอฟ ซี ดูสิคะ สวยจริงๆค่ะต้นนี้นะป้าแมวยอมรับเลยนะคะสวยมากหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ใบเขาก็สวยนะคะ ค่ะมาด้านนี้จ้า มาด้านนี้อันนี้อะไรโม พี่เขียว
อะไร
ชื่ออะไร
ลืมแล้วอ่ะ
ลืมแล้วชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวนึกก่อน
มงกุฎเพชรไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ ใช่มงกุฎเพชร
อืม
มงกุฎเพชรนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะ
อุ้ยมะม่วงลูกเหรอ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ส่วนเพชรพันล้านนะคะเพชรพันล้านกัดสีแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะกัดสีแบบนี้เลยนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะนี่นะได้ไปหลายต้นนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะได้ไปหลายต้นนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะซึ่งมีอยู่สองกระถางนะคะเพชรพันล้านนะคะกัดสีแบบนี้นะคะ มาด้านนี้จ้าโอ้อันนี้อะไรองค์หญิงคุณหญิง คุณหญิงนะคะเอาไปห้าสิบบาทมีกระถาง
ทอฝัน
ค่ะมีกระถางเดียวนะ ใช่ไหมป้าเขียว
ทอฝัน
จ้ะองค์หญิงท้อฝัน มีกระถางเดียว ต่อมาฮกหลงนะคะฮกหลงสีชมพู ในกระถางนี้มีสามถึงสี่ต้นนะคะป้าเขียวขอร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ เอฟ ซี นี่นะคะกัดสีแบบนี้แล้วนะคะ
มาตรงนี้
ร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะป้าเขียวเขียนไว้ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ มีสองกระถางนะคะนี่กรอบฟอร์มกอเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่นะ อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ
อันนี้ยังไม่ค่อยก่อน
อ่ะเดี๋ยวก็กัดเหมือนกันแล้วสีมาแล้วร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แล้วมาต้นนี้นี่ลูกไม้แบบนี้นะคะลูกไม้โอ้โหสวยจัง เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เอฟ ซี ฟอร์มกอเลยเนาะ หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะโอ้โหสวยมากหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สวยสวยทั้งนั้นเลย ค่ะมาเป็นต้นนี้นะคะนี่ ออกด่างมาเป็นแบบนี้เลยค่ะด่างสวยแบบนี้เลย เอฟ ซี
ลูกไม้
เป็นลูกไม้นะคะ มีอยู่ สองถึงสามต้นนะคะนี่นะลายสวยมากนะคะ ลายสวยจริงๆเลยไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะ
ไหน
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
เออตัวนี้
หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้ก็สวยจ้ะนี่นะป้าแมวยกให้ดูเลยเป็นฟอร์มกอพุ่มแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี อยู่ในกระถางห้านิ้วหมดแล้วนะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะกัดสีสวยมากจ้ะนี่นะคะ
เดี๋ยวมันจะกลับไปอีก
อืมเดี๋ยวมันจะกัดมากกว่านี้เพราะเขียวสวยสวย
อันนี้ไปย่างภูเขา
ไปแล้ว
โอเคค่ะ
ค่ะ เอฟ ซี ทางบ้าน เอฟ ซี ฝนตกมั้งไหม ทางบ้านป้าแมวอ่ะร้อนมากเลยนะคะร้อนจริงๆเนาะร้อนโอ้ย ร้อนจน นั่งคุยแบบนี้ค่ะก็เหงื่อแตกเต็มตัวหมดนะคะ มันเหมือนจะเป็นลมอะให้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ถ้า เอฟ ซี ร้อนมากๆก็อย่าเพิ่งไปดื่มน้ำเย็นมากนะคะ ค่อยๆดื่มทีละน้อยนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าความเย็นอ่ะมันจะไปทำให้ เลือดเราน่ะ จับก้อนเร็วนะคะ ค่ะค่อยๆดื่มน้ำน้อยๆก่อนนะคะ จิบไปก่อนเนาะหายใจลึกๆนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวเป็นห่วงทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวป้าเขียว ขอสวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าแมวบ้างนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าแมวด้วยนะคะป้าแมวก็ขอฝากช่องป้าแมว ตลาดบอนสีให้อยู่คู่กับ เอฟ ซี แล้วก็อยู่กับป้าแมว กับ เอฟ ซี ทุกท่านไปนานๆนะคะป้าแมวขอบคุณมากค่ะ ป้าแมวพูดผิดอะไรไปบ้างก็ขอ กับอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า